เดี๋ยวเราจะฝึกนะการหายใจ นะให้ร้อนขึ้นแล้วก็ให้ เย็นลงนะครับ เอาแบบร้อนขึ้นก่อนนะ ก็จะหายใจเข้าไปเจ็ดครั้ง นะครับต่อเนื่องกันไปนะเจ็ดครั้งโดยประมาณนะครับ แล้วก็จากนั้นเราจะม้วนไหล่ไปด้านหน้าแล้วก็อ้อมขึ้นมาด้านหลัง นะครับแล้วก็หายใจเข้าไปเต็มที่แล้วเราจะกลั้นไว้ แล้วก็เกร็งมือเกร็งตัวจุดสำคัญคือขมิบก้นนะไอ้ตัวที่จะทำให้ร้อนขึ้นได้มากคือการขมิบก้น นะขมิบก้นเกร็งมือเกร็งตัวกลั้นลมหายใจ จากนั้นเราก็ค่อยผ่อนออกถ้าเราต้องการให้เย็นลงเร็วเราจะผ่อนแบบห้าแรงๆแต่ถ้าเราต้องการให้มันเป็นพลังร้อนที่เก็บไว้ได้นานเราก็จะค่อยๆออกไปช้าๆนะครับเป็นจุดที่เราจะต้องการให้เก็บความร้อนไว้นานหรือว่าจะต้องการที่จะปล่อยความร้อนออกมาเร็ว นะครับ เราจะทำแบบเก็บความร้อนไว้นานก็แล้วกันนะครับเวลาเวลาเรา เวลาเราผ่อนออกเราก็จะ ออกมานะ เตรียมพร้อมครับหายใจเข้าเจ็ดชั้นเริ่ม ม้วนไหล่ไปด้านหน้า อ้อมขึ้นมาด้านหลัง วางลงไป ขมิบก้น เกร็งมือกลั้นลมหายใจ พอประมาณผ่อน ท่านที่ไม่สามารถกลั้นได้นานหรือกลั้นนานแล้วรู้สึกไม่สบายท่านสามารถที่จะผ่อนออกก่อนได้นะครับทำเท่าที่เรารู้สึกสบาย เตรียมพร้อมครับเริ่ม ม้วนไหลไปด้านหน้าอ้อมขึ้นมาด้านหลัง วางลงไป ขมิบก้นเกร็งมือเกร็งตัวกลั้นลมหายใจไว้ พอประมาณ เริ่ม หมุนไหล่ไปด้านหน้า อ้อมขึ้นมาด้านหลัง วางลงไป ขมิบก้น เกร็งมือเกร็งตัวกลั้นลมหายใจไว้ เริ่ม ม้วนไหล่ไปด้านหน้าอ้อมขึ้นมาด้านหลัง วางลงไป ขมิบก้นเกร็งมือเกร็งตัวกลั้นลมหายใจไว้ นี่คือการหายใจที่จะทำให้ร้อนขึ้นอุ่นขึ้นนะครับเราทำในปริมาณที่เรารู้สึกสบาย นะ ในส่วนที่ท่านไม่สามารถกลั้นได้นานนั้นก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับกลั้นเท่าที่เราแค่พอสบายแล้วก็ผ่อนออก นะ อ้าวต่อไปเราจะฝึกหายใจให้เย็นลงทีนี้ ฝึกหายใจให้เย็นลงนั้นมือจะประสานที่ท้องนะครับมือจะประสานที่ท้อง จริงๆแม้แต่ร้อนขึ้นมันใครจะประสานที่ท้องก็ได้นะ มือจะประสานที่ท้องน้อย แบบไหนก็ได้นะครับแล้วเราก็จะหายใจเข้าไปเต็มที่หนึ่งครั้ง แล้วกลั้นไว้นิดนึงประมาณนึง จากนั้นเราจะ ผ่อนลมหายใจทางจมูกแบบเหมือนเป่าเทียนหรือเหมือนสั่งน้ำมูกนะครับแต่ใช้ ใช้ออกทางจมูกแทนปากนะครับแทนที่จะเป่าเทียนทางปากก็เป่าเทียนทาง จมูกสองข้างหรือเหมือนสั่งน้ำมูกสองข้างพร้อมกันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆพอประมาณนึงเราก็จะหายใจเข้าเต็มที่พร้อมกับยกมือขึ้นไป หงายมือขึ้นแบบนี้แล้วก็ผ่อนออกแบบแรงๆทางปากฮ่าออกมานะครับสามครั้ง อ่าเตรียมตัวทำพร้อมกันไปได้เลยครับหายใจเข้าเต็มที่ กั้นลมหายใจไว้นิดนึง เริ่ม อ่าพอประมาณหายใจเข้าเต็มที่ เข้า เข้า อ่ะเตรียมตัวทำอีกครั้งครับ หายใจเข้าเต็มที่ เริ่ม อ้าวพอประมาณหายใจเข้าเต็มที่ เข้า เข้า อ้าวรอบสุดท้าย มือประสานท้องน้อยหายใจเข้าเต็มที่ กลั้นไว้นิดนึง เริ่ม หายใจเข้าเต็มที่ ตอนหายใจเข้าให้สังเกตสมองปอด ร่างกายที่มันโล่งโปร่งเย็นสบายนะครับเริ่ม เข้า อ้าวหายใจเข้าออกตามสบาย จะหายใจเข้าทางจมูกเต็มที่แล้วผ่อนออกปากช้าๆยาวๆสบายๆก็ได้ หรือหายใจเข้าทางจมูกแล้วผ่อนออกทางจมูกสบายๆก็ได้ อ่า เป็นไงโล่งๆโปร่งๆบ้างไหม <laughs> นะฝึกแบบนี้เรื่อยๆจะเป็นการฝึกพลังชีวิตของเรานั้นให้ ฝึกดันเอาพลังงานและสารที่เป็นพิษออกนะพลังงานที่เป็นประโยชน์จะฝึกเข้าไปทางลมหายใจนะฝึกชีวิตจะฝึกรับเข้าไปทางลมหายใจให้ได้มากดูดสารและพลังงานที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงชีวิตเรา เราฝึกไปเรื่อยๆปอดจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ร่างกายทุกส่วนก็จะถูกเคลียร์ให้แข็งแรงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน นะเราก็ทำสะสมไปทุกวันทุกวันทุกวันนะเราฝึกหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพลังชีวิตของเราจะฝึกระบายออกทางระบายพิษออกทางปอดเราจะเป็นคนที่ไม่เหนื่อยง่ายเราจะเป็นคนที่มีสมรรถนะที่ดี นะครับปอดกับหัวใจจะแข็งแรงมากเลยนี่รวมทั้งสมองด้วย ก็ฝึกสะสมไปทุกวันทุกวันได้อย่างน้อยวันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้รู้สึกมันเพลียล้าเครียดนะมันรู้สึกทำงานไปแล้วมันโอ้หนักๆล้าๆแล้วเราก็ไปเคลียร์พิษออกเอาประโยชน์เข้าไปในชีวิตนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตเรานั้นได้ความแข็งแรงคือได้สมาธิแบบสงบ ได้สมถะแบบ แบบการตัดตัดการคิดเรื่องอื่นๆไปทำให้เขาได้พักเราเอาไปทำสมาธิแบบวิปัสสนาก็คือการอ่านอาการของกิเลสและทำลายกิเลสในวิถีชีวิตปกติ เมื่อเรากระทบกับเหตุการณ์ต่างๆมีอาการกิเลสโลภโกรธหลงขึ้นมานะเราสามารถที่จะเอาพลังอันนี้เนี่ยไปรวมกับปัญญาทำลายกิเลสได้เร็วได้แรงได้มีประสิทธิภาพสูง นะครับ